ที่ก่อนำความเบาในโอกาสมาเป็นทางทูตตานี้ตื่นขอให้ใจสอง สองใจละไม่มา
อยู่วัดศรีสว่างใต้เด้อพี่น้องทักทายสบายดี
หาคำ มาใจ ใจเอาใจจริงแล้วเหนียวเสื้อ
อันนี้เป็นบุญสังฆทานตอนเพล ถวายของถวายกองแต่ว่ามาบ่ทัน
แนว เฮามีไว้ทางไปมือลอยเตื้อประกาศจอยอยากมาเลี้ยว
มาบ่ทันตอนเพิ่นแห่เนาะแห่สามหอบ มาบ่ทันตอนเพิ่นถวาย
มาโลกเข้าใจเฮา สามใจวันนั้นเจ้าทั้งการตั้งตั้งใจจะหวนรอบวงกดว่า
มาทันตอนท้าย ตอนเพิ่นสันข้าว อ่าแล้วก็โมทานไปแล้วเนาะ
พอจิตก็คอยท่านน้ำเมืองเดียวพอขอนั่งเก้าสักเตือ ออกสมมาพามาทั้งสอบมามองมองไว้แก้วจริงจังชวนคุณพ่อเอ้ย
ตอนนี้กำลังกินข้าวอยู่
เอากุศล ตั้งได้หลายที่ปีลังเทืองบัดทนาอยากได้ใจกว้างตาคุณนะ ชวนคุณพ่อเอ้ย เอากุศลตั้งได้หลายที่ปีลังเทืองบัดเท่า สัมพันธ์ขึ้นในน้องน้อยลูกหลองวันว่าลุงพันแล้วหอมด้วยบุญจุนะ แมงที่
มามื้อนี้ได้เบิ่งแขกต่างบ้าน
แมงไม้ลายโตมาตอมดอก
เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นแขกที่
ทั้งแมงผู้และแมงเพิ่นกันหาเนื้อแล้วใจตอง
มานำ ญาพ่อ
สองไว้ทั้งล้านคนจะหรือดีบนถูกเจ้า
หรือว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อคำ
จะได้มองหมดเจ้าทุกเจ้าให้มันเยิน
หรือว่าญาพ่อคำ
ถ้าอยากขึ้นเมื่อวางประเทศไทยแก้วโก
ที่มาถวายกองถวายกองนี่ล่ะเนาะ ทีมงานเพิ่น
เป็นเจ้าพ่อของรัฐรอบมาน้อย
มามาแต่บ้านได้ก็แม่
งาม
มาแต่บ้านได้ก็
อย่าได้มีความห่างเอาผลลูกจะได้แล้ว
บ้าน บ้านข้อ บ้านข้อ เมืองเมืองหยังบ้านนี่
ถ้า
เมืองจำพร
ที่น้ำมา
บ้านข้อเมืองจำพร มาแต่บ้านข้อเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต
โอ้ยอย่าได้มีเลี้ยวสัพพสิ่งพ้อยไพ่ ให้สอบการปกครองรัฐเมืองบ้านกันว่าอาจจะให้มาช่างให้งามวัว ให้พากันเอาเข้าบ้านเมื่อสู่ราชวังที่บ้านน้องเคยจัง กันว่าจริงใจแล้วให้ย่อขันขึ้นมาใจ ให้มีขันนาเต็มฟ้า
เป็นสาวเลย
ดอกไม้
เป็นสาวละแฝดสองคนนะ
เจ้า
เป็นสาวเลย
น้ำตา
เออ
ที่ลาเมื่อ
เป็นสาวเลยบัดนี้
นุ่ม
จักปีเลยอีลอยน่ะสองคนจักปีเลยลูก จักปีละสองคนน่ะ สิบหกเออ น้องน้องบูมปีเดียว สิบหกปี
โอ้ยพ่อเอ้ยลูกก็ลืมคุณแก้วคุณดาพ่อแม่
ลูกพาแฝด <laughs> หน้าคือกันนะ
ลูกก็ยิ่งใจใส่กว้างอยู่คุณนั่นสองลา
ร้อยหันมาด้วยฮะ
ลูกก็ที่นำมาจากเมืองเฮาให้เรื่องหง
เออ ไปตาหลงกันอยู่เลยเนาะ
ขอให้พวกพระดองให้ยืนมันต่อไปเด้อพ่อเด้อ
เออ
ที่ได้กลับเมืองวัดคอกละ
ลูกฝาแฝด
ที่ได้อำลาผ้าจากที่ได้ล่าป่าล่าดง ล่าบ้านที่สว่างแม่
อืม
อายุดีมีแห้ง ล่าจักสิ่งเดรัจฉาน
เออ
เนาะ
<laughs>
ไม่ต้องล่ามากกว่าข้อไม่ต้องบอกบอกต้องสัญญาคนว่าเนาะ เออ บ้านนี้ ว่าสิลาลาแล้วแนวใดลามาอยู่จังลาบ่ถึงกินลาจังงัวควายกว้างหมูมาเป็นไก่กาตั้งหลังตั้งหน้า
ทีมงานแม่ครัว
ลาตั้งป่าอยู่น้ำผิวคนอยู่โต ลาละกุกมากมีหัวปฏิน้ำนา ลาตะกกมากโอ้ยลาละไปผู้เจขันจันดูแรงลาทันแกงกังมอ
บังเสาไฟ
สองตาเผยกวงลาทำฟังพี่นางถึงเจ้าให้นานเพียงน้อยไหวมาต้นมาโมมักแต่น้อย
ผู้ถ่ายกับบังเสาไฟประตูโค้ง
อยู่สวนวนาป่ามักแดงโอ้ยลานกมากแทงมากเกลือน้อยปัดดูพ้น ลาตังปักกะเยงน้อยอยู่ห่างหน้าน้ำไหลพันหอมเกี่ยวกับใช้ดังลาตังปะพอกันสักกะโยงเต็มเก่ง ลาตังจักกะจันห้องแม่กีต้องโคงตังปองแรงเงงว่างดังก้องฉะนั้น โอ้ย ลาตังเตยเว้ยห้องเตยเว้ยห้องหาผู้ สุริทนเจ้าอยู่ถึงก็ไม่ไหนขนาดกินมากไม่ต่างเขา ลาตังเขาตังผู้ผู้ตาเขาไม่ อยู่มาไม่
เออหาว
จันอยู่บ่เช้า ลาตังเรื่องเราแล จังหันตามหาอยู่ป่าไม้หลายร้อย บ่ไหว
ใช้ผู้เป่าสะไนคือบ่เป่าน่ะ
โอ้ยลาตัง ขันหาภาวนาทุกเศร้ากำไม่น้ำกุ้มแม่นั้นสาเน
ยังสะไนยังสะไนบัดนี้
ตาหน่อยกุมวันหน้าลูกติงโอ้ย ลาตะวันกันในจากนั้นอยู่นับกันเป็นครอบครัวลาตะลงดอกไม้ ทบได้ผู้ผู้แรง ลาตะบูแห้งน้ำกระบอยคำโลประจำลาทั้งกามันมาเว้าที่การทริการกามันมาเอพงแนวเวียนเรา
นี่ใช้ผู้เป่าสะไนนะ
ลาทั้งคาถาบัญญัติกันไปใต้หลังเลี้ยวที่ห้องเธอเธอมา
เฮ้ยหาเลี้ยวหาผู้เป่าสะไน
เธอเติมกินกุ้งกระเบา ทั้ง นกกระโดงห้องเดือนสามก้อยเดือนชี้หัวใจคิดก้อยก้อยตอนนั้นกระโบลืม ลาทั้งเท่าบางตัวหมออยู่พวกมักกะโดนลาทั้งพ้นบนเคยเล่น หัวใจนั้นจอดคำยมเอ้ยลาทั้งทำใหญ่กว้างมานอนเล่นจังแม่นเย็น ลาทั้งดงใหญ่กว้างไม่ไงรับตัวจังแม่นน้ำลาทั้งความพัดเย็นจนเจ้าเอหวน
เจ้าเสพม่วนเด้อ
ให้ระวังในเด้อเสือความมองอยู่ผมไม่ลาทาที่ผู้มา
คลิปนี้จบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามชมคลิปหน้า
ว่า โอ้ยลาทั้ง
โชคดีเพื่อทุกการทุกคนสบายดีจ้า ทักทายสบายดีจ้า มาส้มฟ้อนการแสดงของพี่น้องชาวบ้านข้อ เฮาอยากได้เสพสดพุ่นเฮาน่ะ <laughs> ยวกยวกเอาคือบ่ยวกบัดนี้ <laughs>
พอละเชียวจักยกว่าซั่น
เอาไหลยกโจ
ไล่ยกกันแล้ว มาน้ำหลังนี่วะ
อันนี้หางเครื่องมาจากบ้านพ่อเฮา <laughs> ขอชมเชย อาตมาก็ให้ รางวัล
คาเซียได้ทางนี้นะคาเซีย คาเซียคาเซีย โอ้นป้าดำอ่าคาเซียคาเซีย เออคาเซีย เอาป้าดำ เออ ต่างแต่บ่ได้สุดเนาะ คาเซียแม่อุ่นเฮา แม่อุ่นทั้งหน้าของไผ่ ป้าดำ อืม
โยบัตโตคือแม่เขาแล้วนะเดี๋ยวนี้นะเอ้ย เจ้าข้างขาเอาบัตโตแล้วไม่อุ่นเฮา
ออกกำลังกาย
งามระบาดเนี่ย พวกหางเครื่องเฮากระบวนการหางเครื่องเฮา งามแล้วบาดเนี่ย อ่าสมบูรณ์นะ เออโอ้ยงาม
อันนี้ทานผู้ส้ม
พ่อนั่งบ่ได้ไปพ่อน้ำกันบ่
ทานผู้ส้มอันนี้
ภาคประชาเนี่ยเด้อนางอันนางแวว อยู่บ้านที่สว่าง ผาป่าบ้านที่พ่อบ่ละผาป่าเลย
เป็นบุญผาป่า
ตัวนี้ว่า หางเครื่องมาแต่บ้านข้อ มา
บุญผาป่ามาแต่บางข้อ มาถวายของถวายกอง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต มาทอดอยู่บ้านสีสว่างใต้เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต
เอามาติดใจเด้ออาจารย์หลาน้อย <laughs> เออ หัวหน้าศึกษาข้ามเผ่าเฮา
<laughs>